โอ้เพื่อนเราแม่งสดจัดอะเข้าไปบวกถึงในป้อมอะ เอาดิเอาดิสดจัดก็สดสุดสดจัดก็สดสุดเอาดิมา ว้าวนี่เนี่ยล่วงหนึ่งอะ มาดิมาดิ
Your team has
สวยสวยล่วงสองคนดูเก็บสองเก็บสามตึงๆ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Jump Assemble นะเป็นเกม MOBA มาใหม่เลยนะเป็นรวมอนิเมะนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดราก้อนบอลนะครับแล้วก็นารูโตะวันพีซจูจูสึไคเซนเดมอนสเลเยอร์อันล็อกอันเดดมาเชสแล้วก็บีเทพมรณะนะท่านผู้ชมนะอ่าลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยคนดูไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับวันนี้พี่ก็เล่นตัวลูฟี่โนตรึงนะเย้ วิธีการโหลดก็คือย้ายไป store อ่า store ฮ่องกงนะหรือว่าไต้หวันก็ได้นะครับอันนี้เอาที่สะดวกนะท่านผู้ชมนะ นี่กำปั้นทีนึงนี่โอ้ลูฟี่โหดนะผมบอกเลย นะชอปเปอร์อย่าโดนฉันแน่อุ้ย อุ้ย นี่แน่เหยียบหนึ่งทีชอปเปอร์มันเป็นตัวแทงนะคนดูสวย
An enemy has been slain.
ไปที่ใครคิวว่า โอ้โหแม่งเจอลัดไก่ เอาโนมาระโดนนั่นน่ะโนมาระโดนนั่นน่ะเจอลัดไก่โนมาระอย่างนั้นเรียบร้อยครับคนดูโนมาระแตกครับ เจอลัดไก่เจอลัดไก่เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ้าวทำไมลงทำไมเดินไปอย่างนั้นน่ะน้อง ตัวจากบีดนะท่านผู้ชมนะ แอบเสือ โอ้เพื่อนเราแม่งสดจัดอะเข้าไปบวกถึงในป้อมอะ เอาดิเอาดิสดจัดก็สดสุดสดจัดก็สดสุดเอาดิมา ว้าวนี่เนี่ยล่วงหนึ่งอะ มาดิมาดิ
Your team has
สวยสวยล่วงสองคนดูเก็บสองเก็บสามตึงๆมาดิลูฟี่โหดนะครับเป็นตัวที่โกงจัดเลยนะแล้วก็โหดมากๆเลย เฮ้ยเราออกของผิดเปล่าวะคนดูแป๊บหนึ่งนะ
Shut down.
ผมว่าจะออกอันนี้ซะหน่อยนะนี่ อ๋อน่าจะถูกแล้วเนี่ย หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Eight Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop LINE at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop อืมถูกแล้วถูกแล้ว crit rate ยี่ห้าอุ้ยเราออกกันนี้ผิดนะนี่ sell ก่อน ผมจะออกไอ้นี่อ่านี่ crit rate ตัวนี้ สวย อุ้ย ย้ำกระหม่อมย้ำกระหม่อมนี่เดี๋ยวแตกครับเป็นไงล่ะชอปเปอร์ โดนพี่โคกเข้าไปตึงๆเตะหนึ่งทีแค่กวาดแล้วนี่คนดู เออล่วงครับโอ้โหเพื่อนเรามาช่วย มาช่วยรัดเดี๋ยวเปล่า ปั๊บแบมล่วง skill สามนี่คือตายหมดนะเวลาโดนน่ะ damage โคตรคูณน่ะคนดูตัวผมอ่ะเฮ้ยฝั่งเรามีเมงูมิแล้วก็อะไรนะ ชิโนบุฟิเซอร์อะไรอีกตัวหนึ่งจากบีดอ่ะชื่ออะไรไม่รู้ เออชิโนบุชิโนบุชิโนบุอย่างตึง
戯れ。
มาดิมาดิ กวาดก่อนสวย นี่นะผมออก Soul Eater ดูดเลือดมาด้วยนะ บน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  สวย เอ็น enemy
ほらルフィ、
ตีป้อมครับ
よろしく。
สวยป้อมแตก เหยียบก่อนเลยแลนขาวแลนขาวล่วง <laughs> จากมาเชสหรือมาเชลเนี่ยแหละคนดูนะการ์ตูนอ่ะบัมบัมบิมบัมบัมบิมเนี่ยผมจำได้เวลาร้อง ปั๊บสวย อุ้ยผมเหยียบผิด อันนี้ก็จะตีแต่ป้อมเลยเนาะคนดูดูตัวผมยืนนิ่งๆก่อนดูมัน เฮ้ย
俺には勝てぬ。
แม่มันมันไม่ยอมนั่นเลยนะเอางั้นตีตีป้อมเลยก็ได้สวยจบเกม <laughs> easy วู้ หัวจะจัดบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมบริมบรัมบรัมดูดิว่าใครจะ เอ็ม วี พี นะคนดูนะพี่คิดว่าพี่เนี่ยแหละคือ เอ็ม วี พี ของจริงนะน้องๆ ไม่ต้องโม้นะครับพี่มาทุกวัน เย้ ของที่นิวอ่าสวยครับพี่ นี่ ลูฟี่เรา เอ็ม วี พี นะท่านผู้ชม
今戦う力を俺にくれ。
วู้ฮู้ยังรอยังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไงครับพี่ นี่โอ้โหฝั่งนู้นก็ โอ้โหสกอร์เราโหดอยู่แล้วคนดูผมควรไปจัดของก่อนนะเดี๋ยวผมไปจัดของใส่ตัวให้ดีๆก่อนมันจะได้แบบเป็นเซตเวลาเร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 านั่นนะเราไปลุย อะไรอ่ะอ๋อ อ๋อโซโล่มันตีเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนผมจะได้ของอะไรสักอย่าง ซีซั่นหนึ่งอ่านี่มีเติมมีเติมซื้อซื้อของได้ด้วยนะท่านผู้ชมอันนี้มันเปิดนะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอรับของก่อน สวย นี่รับใบนะครับท่านผู้ชมนะ เย้ นี่ใบสุ่มกาชานะ นี่รับของฟรีหนึ่งอัน ไหนว่าดูของสุ่มตัวนี้เฮ้ยอิตาลียูจิว่า สุ่มสักหน่อยละกันเผื่อได้ของดี เปิดสมุดครับ เบมวะ ได้อะไรอ่ะ สองร้อยแล้วกันมา น่าจะออกยากอยู่ผมคิดว่า แบมหัวใจมันทำไมเอ่ย
このおせんべい美味しいよ。
นี่รับของรายวันสวย
食べる？かまど炭治郎です。
อันนี้เติมนี่หว่า
よろしくお願いします。
Daily Quest นี่รับของกันนะครับคุณดูนะ ผมเคยเล่นตอนช่วง test beta ไปแล้วนะท่านผู้ชม สวยรับของ เฮ้ย วันที่สองได้รับนี่นี่ว่าได้รับไอ้ซาสึเกะนี่มา ซาสึเกะเดสเดสนะ รับของรับของ รับให้หมดครับนี่อันนี้ก็เป็นของที่เราต้องรับนะผมแนะนำให้รับไปด้วยอุ้ย เอาไปแลกทำไมวะ อันนี้เป็นเหรียญนะเหรียญนะผมไป เก็บไว้ไว้ครีมไว้ครีมเคมโบเดีย เคียโบเดียม นี่เอาเจ็ดวันนะฮะท่านผู้ชมนะตัวนี้ เนี่ยลูฟี่โลกใหม่ก็สวยนะลูฟี่แบบอ่านั่นนะอันนี้ก็ทันจิโร่นะฮะ ดูก่อนนี้ตัวเรานี่โอ้รับใบนี้ก่อนเลย
だって海賊は歌うんだぞ。
เราเล่นเยอะเราเล่นเยอะคนดู อันนี้ก็โหดอะไรนะไอไอเนี่ยไออิชิดะเนี่ยนะท่านผู้ชมแต่ผมอยากเล่นลูฟี่อ่ะลูฟี่แม่งตึงอิชิดะก็โหดแต่ผมไปจัดของใส่ตัวก่อนนะท่านผู้ชม อ่าลืมไปเลยว่าจัดของยังไงนะใส่ตัว นี่ item ใช่ไหม use คืออะไรวะอ๋อได้เพชร มารับของก่อนนะครับ เย้ อันนี้อันชาร์ปมิน จัดของไงเนาะที่นี่เนาะลืมเลย มาว่ามาว่ารอบนี้เราจะมาลง rank กันบ้างนะฮะน้องๆเว้ยลง rank น่าจะเดือดนะนี่ดูจากทรงทรงบาลตนตรีแล้ว น่าจะเดือดจัดแน่ๆนอนเลย เออเดือดก็เดือดดีครับจะได้ ใส่นัวๆตึงๆซะหน่อยแล้วกันนะ <laughs> เอาเดเอาเดรอนะอันนี้ลงแรงนะกดแรงรอ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย รูฟี่เลยเด้คนดู
ゴムゴムの
นี่ต้องลูฟี่อยู่แล้
ピラント
วไป ไปเลนบนนะครับคนดูนะ
今日は船出日和。
มาว่ามาว่า Welcome to All Star Arena
ほら、ルフィ。よろしく。
ลุยฮะไปเลนบนเรานะครับ ออกรองเท้าก่อนเนี่ยคนดูผมไม่สนอะไรด็อกตอนนี้ <laughs> ไปลุย อันนี้ไต่แรงนะคนดูจริงจัง จริงจังกว่าลัมเปอร์ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Eight Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop LINE at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
俺は海賊王になる男だ。
Yeah นาโกโตเรนะซาบัมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัมบริมบัมบัมเตะอุ้ยอุ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
邪魔だ。
เอาดิ
戻れからだ。
วู้ฮู้สไลด์หลบออกมาก่อนคนดูเฮ้ย ping สองร้อยเลยเหรอพี่เกินไปนะกูจะเล่นยังไงเนี่ย ping สองร้อยเนี่ยเอา
ゴムゴムのライフル。
เวอร์เจอกับคนวิ่ง ping สองร้อยมาโหสวยแล้วกูเล่นยากเลยนะคนดูนะอย่างเงี้ย ping สองร้อยนะครับเซิร์ฟอันนี้อันนี้อันนี้ต่อได้เลยได้ ping เหลือง ping เขียวพอได้พอได้พอได้เล่นมาได้เล่นเฮ้ยเออ
邪魔だ。
โอ้กลางบวกอย่างดีคนดูกลางแม่งอย่างแก๊งนี่
Our turret is under attack.
ปั๊บ
First blood!
เอาว่าสวยโทนี่ช็อปเปอร์เรา first blood ฝั่งเรามีอันนี้ด้วยนี่มาอะไรนะอุซบอุซบเฮ้ย ping เริ่มลงแล้ว ping เริ่มลงแล้วแปดสิบกว่าแล้วสวยเหมือนเซิร์ฟมันจะยังไม่นิ่งนะวันแรกคนมันเล่นเยอะนะครับ
邪魔だ。
มาบอกเลยว่าบ้านมุงพังแน่ๆเลยอือระหว่างระหว่างที่รอ เขา
Enemy has been slain.
ปั๊บสไลด์ออกมาครับหลบหลบคนดูเขาเรียกว่าจังหวะดีๆที่ลงตัวเตะทีนึงอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
An ally has been slain.
อะไรหรอนี่ดิ อะไรหรอเอาดิเอาดิก็ได้นะกระบวกได้นะ
An ally has been slain.
กระบวกได้นะสวย สวยโคทีโคตึงอ่ะนี่ดิครับสวยนี่ดิไปไหนนะโอ้ยเนี่ยนะมันถึงกล้าสู้กับผมคนดูเนี่ยโอ้ยกูระเบื่อนี่เลยครับสวย
Turret is under attack.
skill ไป ก่อนนี่เอาดินี่ตาย
An enemy has been slain.
<laughs> อย่าอย่าโอ้โหยคือมันโกงนะจอมันบูนะคนดูคือเวลามันจะตายปุ๊บมันต้องมีรอบนึงอ่ะที่มันแบบ
An enemy has been slain.
ว่า แปลงร่างกลับไปเป็นเอ่อเท่าธุลีชิ้นส่วนเนื้อได้ <laughs> แล้วมันก็จะรวมกลับมานะครับเราต้องรีบตีจนกว่ามันจะมันจะแตกนะคนดูนะจนกว่ามันจะรวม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 เนื้อกันอีก
ゴムゴムの
โอ้โหมาแล้วอ่ะชิโนบุชิโน
ライフル。
An ally has been slain.
บุไม่ เอาไม่เอาไม่เอาคนดูไม่น่าไหวนะครับเฮ้ยแต่เพื่อนเราจะบวกอยู่อ่ะอ้าวไปเดี๋ยวเราอย่างนั้นน่ะเพื่อนเปิดแล้วก็พร้อมเลยครับเปิดก็พร้อมเปิดก็พร้อมนี่เดี๋ยวล่วงแล้วหนึ่ง
Has been slain.
สวย เหยียบอีกรอบนึงอุ้ยไม่โดนว่ะชิบหายแล้ว นี่เลยครับ physical damage มาแล้วสวยสวย
An ally has been slain.
นี่ แตกเป็นเนื้อโอ้เออแตกเป็น
An enemy has been slain.
เนื้อมันยังรีไม่ติดคนดู
An ally has been slain.
อ้าวเพื่อนกูตายเลย แตกเป็นเนื้อแตกเป็นเนื้อ ไม่รู้กลางจะมาแก๊งเราหรือเปล่านะคนดูนะ แต่เราทำให้ดีที่สุดก่อน ปั๊บถอยกลับถอยกลับ <laughs> รอรอเขาเรียกรอ ยิงก็อยู่ประมาณนี้แหละผมต่อ วี พี เอ็น โฟร์ เกมนะก็ต่อไปที่ ไต้หวันก็ได้หรือว่า ฮ่องกงก็ได้นะครับท่านผู้ชม
王になる男だ。
สวย อุ้ยอ้าว อันอยากจะบวกขนาดนั้นเลยนี่อยากจะบวกขนาดนั้นเลยนี้อยากจะบวกขนาดนั้นเลยนี้หืม หืม อยากจะบวกขนาดนั้นเลยนี้ เอาดิเอาดิ ก็มาดิครับ อุ้ย อุ้ยสะ เรียบร้อยครับป้อมแตกสวย
Your team has destroyed the turret.
พอได้เล่นมาได้เล่นนี่หวดไปก่อน
ぶっ飛ばすんだ。
ฉีแน่ซะอุ้ย
Your team has destroyed the turret.
นี่อุ้ย อุ้ย สวยครับ ตาย
Killing spree.
ล่วงอื มดีนะมันยังไม่แปลงยังไอ้ skill นั่น skill แยกเนื้อชิ้นส่วนยังไม่มาคนดูมันโหลดอยู่มันโหลด
An enemy has been slain.
อยู่ ชินบุชินบุเว้ย ผมต้องวิ่งแก๊งไหมผมว่าผมดันบนดีกว่านะทำของ
こいつは俺が
An enemy has been slain.
เคลียร์เขาเรียกเคลียร์คลิปให้ไวที่สุด แต่กว่านี้แหละป้อมกูบอกเลย ยาวๆฮะคนดูอันนี้ใส่แรงนะคนดู มาว่ะมาว่ะสวยสวยสวย อืมมันเสกมันจะเสกพี่เป็นเค้กเหรอน้องเกินไปนะเกินไปนะเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าสวย เกินไปหรือเปล่าสวย
Rampage.
<laughs> เจอตีสองรอบอ่ะคนดู
こいつは俺がぶっ飛ばすんだ。
เอาดิเอาดิดันป้อมครับ
An enemy has been slain.
เกียนเกียนนี่เนี่ยตุ๋ยเนียนตุ๋ยเนียน ลึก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 
Your team has destroyed the turret.
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว
An enemy has been slain.
เกม JUMP Assemble นะเป็นเกมผมว่าแนว MOBA รวมอนิเมะดังไม่ว่าจะเป็น
An ally has been slain.
ในส่วนของดราก้อนบอลวันพีชนารูโตะเดมอนสเลเยอร์ยูสึไคเซน
An ally has been slain.
อ่าบีเทพ บีดไอบีดอะไรนะบี
An enemy has been slain.
เทพมรณะนะแล้วก็อ่า Unlock Undead นะ Demon Slayer อะไรพวกนี้นะครับโหรวมหลายเรื่องดราก้อนบอลก็รวมนารูโตะก็รวมนะท่านผู้ชม
Killing spree.
นี่มาเชลมาเชสนะครับรวมหมดนะครับหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมเออไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปผมทำสอนลงไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไม่มีภาษาไทยนี่มีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะอืมเนาะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โค้กตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดู หัวตึงหัวตึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย